ทะเลทรายซาฮาราเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลกว่า เก้า ล้านตารางกิโลเมตร หรือราว สิบแปด เท่าของประเทศไทย ตั้งอยู่ตอนเหนือของแอฟริกา มีอุณหภูมิในเวลากลางวันและกลางคืนที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว โดยในเวลากลางวันอาจสูงได้ถึง ห้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และลดลงถึง ศูนย์ องศาในเวลากลางคืน ด้วยเหตุนี้จึงอันตรายมากสำหรับมนุษย์เรา แต่ก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่อยู่ได้ในพื้นที่อันหฤโหดนี้ และพวกมันมีการปรับตัวยังไงเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ไปดูกันกับ แปด สัตว์ที่ปรับตัวให้อยู่ได้ในทะเลทรายซาฮาราได้อย่างน่าทึ่ง หนึ่ง อูฐอาหรับ ถ้าพูดถึงทะเลทรายก็ต้องนึกถึงอูฐเป็นอันดับแรก โดยแบ่งแยกได้เป็นสองประเภทหลักๆก็คือ อูฐหนอกเดียว หรืออูฐอาหรับ พบได้ตามแอฟริกาและตะวันออกกลาง และอีกประเภทก็คืออูฐสองหนอก พบได้ในแถบเอเชียกลาง เช่นจีนและมองโกเลีย สำหรับอูฐอาหรับนั้น นอกจากจะมีหนอกเดียวแล้ว ก็ยังมีขนที่สั้นกว่า หนอกบนหลังของมันเป็นแหล่งสะสมไขมันได้มากถึง สามสิบหก กิโลกรัม จากน้ำหนักตัวโดยเฉลี่ย สามร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมซึ่งจะดึงไขมันออกมาแปลงเป็นพลังงานและน้ำได้ในยามขาดแคลน สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องกินน้ำหรืออาหารได้เลยถึง สอง สัปดาห์ มันสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิร่างกายของตัวเองได้จาก สามสิบห้า องศามาเป็น สี่สิบเอ็ด องศา เพื่อให้อยู่ได้ในเวลากลางวันโดยไม่เสียเหงื่อ เพราะถึงแม้กลางวันในทะเลทรายจะร้อนมาก แต่ก็อยู่ราว สี่สิบเอ็ด องศา ถึงอุณหภูมิจะสูงไปกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้สูงเกินกว่า สี่สิบเอ็ด องศาอยู่ตลอดเวลามันสามารถดื่มน้ำได้ครั้งละมากๆ ถึง หนึ่งในสาม ของน้ำหนักตัว ในเวลาแค่ สิบ นาที ทนทานต่อการสูญเสียน้ำในร่างกายได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สัตว์อื่นจะตายเมื่อสูญเสียน้ำเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย มันมีจมูกที่ใหญ่และมีที่เปิดปิดรูจมูกได้เพื่อกันพายุทราย และยังช่วยระบายลมได้ดี ขนตาที่ยาวของมันก็ช่วยกันลูกตามันจากพายุทราย พื้นเท้าของมันกว้างกว่าสัตว์ทั่วไป ช่วยให้มันไม่จมลงในพื้นทรายมันสามารถเดินทางในทะเลทรายได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อวัน ในขณะที่ขนของไปด้วยกว่า หนึ่งร้อย กิโล และยังวิ่งได้เร็วถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงเป็นพาหนะที่จำเป็นมากๆสำหรับเดินทางในทะเลทรายซาฮารา สอง มดสีเงินซาฮารา มดสีเงินซาฮารามีจุดเด่นคือลำตัวสีเงินสะท้อนแสง และขาที่ยาวและทรงพลังกว่ามดชนิดอื่น มันยังเป็นมดที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกอีกด้วย โดยถ้าหากให้มันมีขนาดเท่าคน มันจะวิ่งได้เร็วถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเร็วพอๆกับรถซูเปอร์คาร์ระดับท็อปเลยทีเดียว มันมีขนสีเงินขึ้นบริเวณด้านบนและด้านข้างของลำตัว ซึ่งทำหน้าที่เสมือนเกราะช่วยสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ ทำให้มันทนความร้อนสูงถึง ห้าสิบสาม องศาเซลเซียส นานถึง สิบ นาที ซึ่งไม่มีสัตว์ชนิดไหนทำได้ และก็เพียงพอสำหรับมัน เพราะมันจะขึ้นมาจากใต้ดินแค่เพียงวันละ สิบ นาทีเท่านั้น เพื่อหาซากสัตว์ไปเป็นอาหารหรือสำรวจเส้นทางใหม่ สาม งูทะเลทราย งูทะเลทรายเป็นงูพิษอาศัยอยู่ในทะเลทราย มีจุดเด่นคือเขาเล็กๆสองข้างบนหัว เพื่อป้องกันทรายเข้าตา เพราะงูชนิดนี้จะใช้วิธีล่าเหยื่อโดยการซ่อนตัวในทราย โผล่แค่ส่วนหัวขึ้นมาเพื่อรอเหยื่อมาติดกับ ลำตัวของมันมีสีตามสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ ยิ่งทำให้การฝังตัวในทรายยิ่งดูแทบจะไม่เห็นตัวมัน พิษของมันสามารถทำให้สัตว์ตัวเล็กๆตายในทันที ทำให้มันไม่ต้องใช้พลังงานเยอะในการล่า รวมถึงมันแทบไม่ต้องกินน้ำเลย โดยได้น้ำจากเหยื่อของมัน การเคลื่อนที่ของมันนั้นจะเคลื่อนไปข้างๆ โดยใช้สันหลังกดลงในทราย ดันตัวไป ซึ่งโดยวิธีนี้ช่วยประหยัดพลังงานได้เป็นอย่างดี สี่ จระเข้ทะเลทราย ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องแปลกที่สัตว์อย่างจระเข้จะมาอยู่ในเขตแห้งแล้งอย่างทะเลทราย แต่เมื่อหลายพันปีก่อน Sahara นั้นเคยเขียวชอุ่มปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด มีสัตว์หลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ รวมถึงจระเข้ด้วย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ยังมีการค้นพบซากโครงกระดูกจระเข้โบราณ อายุ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี มีความยาวกว่า สิบ เมตร ใต้พื้นทะเลทรายแห่งนี้ แสดงให้เห็นว่ามันเคยครองดินแดนแถบนี้มาก่อน และปัจจุบันก็ยังคงอยู่ แต่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่ได้ในสภาพที่แห้งแล้งอย่างนี้ โดยมันจะอาศัยอยู่ตามถ้ำหรือโพรง และรอน้ำในหน้าฝน โดยจระเข้นั้นสามารถอดอาหารได้นานถึง สิบ สัปดาห์สบายๆ ด้วยการจำศีล และหากจำเป็นมันก็สามารถอยู่ได้นานถึง สาม ปีเลยทีเดียว ปัจจุบันไม่ทราบแน่ชัดว่ามีจำนวนพวกมันเหลืออยู่ใน Sahara เท่าไหร่ เพราะมันจะย้ายแหล่งที่อยู่ไปเรื่อยๆ ตามพื้นที่ที่พอจะมีน้ำ ห้า ละมั่ง ละมั่งเป็นสัตว์กีบคู่ ตัวสีน้ำตาลแดง ท้องสีขาว มักอยู่รวมกันเป็นฝูง หากสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย แต่หากอยู่ในที่ทุรกันดาร มักจะอยู่เป็นคู่มากกว่า ละมั่งนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้เป็นอย่างดี มันสามารถไม่กินน้ำเลยได้ตลอดชีวิต โดยอาศัยแค่ความชุ่มชื้นจากพืชที่มันกินเข้าไป สามารถทนความร้อนได้ดี และหากร้อนมากๆก็จะออกหากินในตอนเช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และช่วงพลบค่ำหลังพระอาทิตย์ตกแทน มันสามารถวิ่งได้เร็วถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงแทบจะไม่มีศัตรูในทะเลทรายยกเว้นมนุษย์ หก ตะกวดทะเลทราย ตะกวดทะเลทรายเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีนิสัยดุร้ายและน้ำลายเป็นพิษ ตัวโตเต็มที่นั้นยาวได้ถึง สอง เมตร วิ่งได้เร็ว สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความอยู่รอดมันกินได้ทั้งสัตว์ตัวเล็ก พืชต่างๆ และผลไม้ มีต่อมเกลือซึ่งช่วยขับเกลือที่เกินความจำเป็นออกจากร่างกายเวลากินเหยื่อ มีผิวหนังที่ออกแบบมาให้ทนความร้อนในทะเลทรายได้ดี สามารถใช้ชีวิตในตอนกลางวัน ตอนแดดร้อนๆได้สบาย แต่มันมักจะขุดโพรงเพื่ออยู่อาศัยและวางไข่ มันมีลิ้นสองแฉกเพื่อช่วยตรวจจับสภาพอากาศและเหยื่อที่อยู่รอบๆ เจ็ด นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศเป็นนกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกและบินไม่ได้ แค่สองข้อนี้ก็น่าจะทำให้มันเป็นอาหารอันโอชะของบรรดานักล่า แต่ธรรมชาติก็ได้สร้างสรีระที่ไม่ธรรมดามาเพื่อให้มันเอาตัวรอดได้ โดยมันสามารถวิ่งได้เร็วถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ในทะเลทรายก็ยังวิ่งได้เร็วด้วยเท้าแบบสองกีบที่ใหญ่ทำให้มันไม่จมทราย และยังสามารถใช้โจมตีด้วยการเตะอย่างทรงพลัง ขนของมันนั้นนุ่มและหนาช่วยในการเก็บอุณหภูมิได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังใช้กางให้ดูตัวใหญ่ขึ้นเพื่อข่มขู่ศัตรู และยังใช้ควบคุมทิศทางเวลาวิ่งอีกด้วย ขนตายาวของมันนั้นมีไว้กันพายุทราย มันสามารถอดน้ำได้นานโดยรับความชุ่มชื้นจากพืชที่มันกินเข้าไป ส่วนบางคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมนกกระจอกเทศจึงเอาหัวมุดดิน จริงๆแล้วมันไม่ได้มุดครับ แต่มันเอาหัวลงไปกลับไข่ในรังของมัน ด้วยความที่มันขึ้นไปบนต้นไม้ไม่ได้ จึงต้องสร้างรังบนพื้นแทน แปด แมงป่อง death stalker แมงป่อง death stalker เป็นแมงป่องที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก และพิษของมันก็ถือว่าเป็นของเหลวที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกอีกด้วย โดย หนึ่ง แกลลอน หรือ สามจุดเจ็ดเก้า ลิตร มีราคาสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว เพราะสารที่อยู่ในพิษของมันนั้นสามารถสกัดออกมาทำยาได้หลายอย่าง อาทิ คลอโรท็อกซิน ที่ใช้ต่อสู้กับเซลล์มะเร็งสมองและกระดูกสันหลัง รวมถึงรักษาไข้มาลาเรีย ส่วนการปรับตัวของมันให้อยู่ในทะเลทรายได้นั้น มันสามารถลดการเผาผลาญของร่างกายให้เหลือแค่หนึ่งในสามของปกติ ช่วยให้ใช้ออกซิเจนน้อยลง และกินเพียงแค่แมลงเพียงหนึ่งหรือสองตัวต่อปีเท่านั้น และสามารถเปลี่ยนกลับมาอยู่ในโหมดปกติได้แทบจะทันทีเมื่อเจอกับอาหาร เหมือนกับสัตว์อื่นๆในทะเลทราย มันไม่กินน้ำและดูดซับเอาจากเหยื่อที่มันกินแทน นอกจากนั้นมันยังออกล่าในเวลากลางคืน และฝังตัวในทราย หรือหลบอยู่ตามร่องหินในเวลากลางวันเพื่อหลบความร้อน ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวจะอยู่ยากลำบากเพียงใด แต่ธรรมชาติก็มีวิธีในการคัดสรรว่าสัตว์ชนิดใดที่อยู่ไม่ได้ก็จะค่อยๆหายไป ส่วนสัตว์ที่อยู่ได้ก็จะต่อวิวัฒนาการให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่ออยู่ได้ต่อไป ติดก็เพียงแค่มนุษย์เรานี่แหละที่ชอบเข้าไปจุนจ้านวุ่นวายกับพวกมัน ทำให้ธรรมชาติเสียสมดุลไปซะหมดครับ